นี่มันดังเองเหรอ
หนูกลัว ตื่นและเปิดร้านส้มตำดีกว่า ป้ายเปิดร้านพร้อม เข้าไปรอขายลูกค้าดีกว่า เปิดแล้วจ้าเปิดแล้วจ้าส้มตำเปิดแล้วจ้า ยังไงต่อ ส้มตำเปิดแล้วจ้า
ไหนมีส้มตำอะไรบ้างแม่ค้า
มีส้มตำและก็ส้มตำค่ะมีส้มตำอย่างเดียวค่ะ
ส้มตำเมนูอะไรบ้าง
มีส้มตำเปล่า
<laughs> มีตำอะไรบ้าง
มีตำอันนี้เป็นอะไรนะ
อะไรนะ
ลืม
มะละกอ
อันไม่ใช่
มะนาว
อันนี้เป็นมะนาวค่ะอันนี้เป็นมะละกอ
อืม
ส่วน อันนี้ จะเป็นพริก
อืม
อันนี้เป็นกระเทียม
อืม
ส่วนสีฟ้าเล็กนี้ จะเป็นอะไรนะ มะเขือเทศ
อืม
ส่วนสีม่วงอันนี้จะเป็นปลาร้าค่ะ
โอเคงั้นเอาตำปูปลาร้าที่หนึ่ง
ไม่มีปูค่ะ
ตำปลาร้าก็ได้
ส้มตำใส่ทุกอย่างเลยไหมคะ
ใส่ทุกอย่างเลยค่ะ
ค่ะ เอาปลาร้าเยอะหรือปลาร้าน้อยคะ
ปลาร้าน้อยๆก็พอ
ใส่นี้ลงไป
อืม
ใส่อันนี้ลงไป อันนี้เอ้ยไม่ยังไม่อ่ะ ใส่ พริก นี่ ใส่อันนี้ลงไปด้วย อันนี้อันเล็กก็พอเดี๋ยวจะฉุน
อืม
อุ๊ย แล้วก็ใส่ปลาร้าลงเลยตัวนี้
อืม
ตำได้แล้ว กำลังตำ แต่ว่าอันนี้มันจะแข็งหน่อยจะต้องรอหน่อยนะคะ
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวกลับมาเอาได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวมาเอานะ
ตำเลยทำไมอันนี้มันแข็งจังเลยเนี่ยอืด กว่าจะแบ่งครึ่งได้นะ อืด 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 ตำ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 อุ๊ยตก แบ่งครึ่ง อืด โอเคตำยังไม่เสร็จนะ ตามต่อ ตอนนี้เหมือนไอติมเรนโบว์เลย อึ๊บอ่ะ อุ๊ยตกอีกแล้ว ใส่กลับอืม เปิดร้านใหม่ยังไม่รู้สึกถึงค่ะความตามได้จริงๆเดี๋ยวปิดร้านกล้ามต้องขึ้นแน่ๆเลย ที่ใส่จานเลย อืม อ่าเอาน้ำปลาร้าไปด้วย นี่ไงปลาร้า น้ำซุปเด็ดๆ ต้องลองต้องลอง ได้ปลาร้ามาด้วย ปลาร้าเยอะแยะเลยอ่ะ โอเค เสร็จนี้ลงไปหน่อย
อ้าว ได้หรือยังคะ
ได้นี่ค่ะ
กี่บาทคะ
ห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบบาทเหรออ่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะ แล้วไม่ตำอย่างอื่นไหม
ตำอะไรเหรอ
ตำไทยได้ไหม
ไทยไม่มี
<laughs> ตำปูม้าได้ไหม
ปูม้าไม่มีแต่ว่าเมื่อกี้ตอนตำอยู่เพิ่งมีปูปลาร้ามาส่งค่ะ
โอเค งั้นเอาตำปูปลาร้าอีกที่หนึ่งละกัน
ค่ะ
เดี๋ยวกลับมาเอานะ
ได้ค่ะ เอาเหมือนเดิมเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เอิมหยุดก่อนค่ะ เอิมดิฉันไม่มีถ้วยค่ะ
<laughs>
ดิฉันขอไปเอาถ้วยก่อนนะคะ เอ๊ใส่ลงไปเลย ปิ้ง เราเปลี่ยนอันนี้เป็นชามดีกว่า
อันนั้นมันเป็นครกมันจะเป็นชามได้ยังไงเรา
ส่วนนี้ก็เป็นเคอร์
ไม่ได้มันตำไม่ได้
โอเค
อืม
จะใส่อันนี้ลงไปใส่อันนี้อันนี้ แล้วก็อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยใส่พริกหน่อย
เอาแท่งสั้นๆสิคะ
สวย อันนี้ก็ต้องใส่ปูปลาร้า นี่เลย อันนี้ก็คือปูปลาร้าใส่ลงไปเลย แล้วก็ใส่ปูเสร็จแล้วก็ใส่ปลาร้าลงไปตำอุ๊ย คงจะต้องแบ่งตำไปสองรอบ รอบแรก รอบแรกเอาแค่นี้พอก่อน ตำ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  หืม หืม มันแข็งเหมือนกันนะเนี่ย คงร้านนี้เขาคงตอนที่เราสั่งมาเขาคงแช่แข็งมามั้งแข็งมากเลย ตำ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 ใส่ลงไป อุ๊ยเปลี่ยนกันดีกว่า มาเลยตามเลย เฮ้ย ทำไมมันเด้งขึ้นมาเองอะ เฮ้ย มันเด้งขึ้นมาเองอะ
ไหน
แคชเชียร์นี่มันเด้งขึ้นมาเอง มันเด้งขึ้นมาเองอะ น่ากลัว โกโก้เดี๋ยวอันอันก่อนอันโกโก้เอาไปไหน
อยู่นี่
งั้นเดี๋ยวโกเอาเศษที่หนูตำอะ
อืม
ไปทิ้ง เททิ้งแล้วก็เอา เอาแก้วไปล้างแล้วเอาแก้วกลับมาให้หนูเพราะเดี๋ยวหนูจะตำต่อให้โกต่อ
นี่มันดังเองเหรอ
หนูกลัว
มันดังเองเหรอเมื่อกี้
ใช่
ถ้าหนูถืออยู่นะ
เออ
มันหนูถือหนูกดตรงนี้แต่มันดังตรงนี้มันก็ เหมือนแบบนี้แหละปกติอะ
เอ้าก็ถูกแล้วดิ
หมายถึงเหมือนปกติก็มันเป็นแบบนี้อยู่บ่อยๆ
อ๋อหมายถึงว่าดังเองอะเหรอ อยู่บ่อยๆ
กลัว
ไม่เป็นไร
เอานี้ไปทิ้งได้ไหม
อะ ไม่เป็นไร
กดกดจับมาวางตรงนี้ให้หน่อย
ของมันเก่าแล้วบางทีมันก็เป็นแบบนี้แหละ ไม่ได้เป็นไรหรอก อันนี้เท่าไหร่คะ
ห้าสิบบาทค่ะ
อ่า ทอนมาด้วยค่ะ
อันนี้หนูกดนะ
อืม
อุ๊ย นี่ค่ะแบงค์ห้าสิบ
โอเค วันนี้มีตำอะไรเพิ่มยัง
เอิม ยังค่ะ ขอคุณ
อ้าว
คนส่งเขาบอกว่าจะมี ตำยำไทยมาตอนพรุ่งนี้ค่ะ
อ่ะงั้นสั่งตำไทยเอาไว้ ถ้าเกิดของมาปุ๊บเนี่ยก็ตำให้หน่อยนะ
ค่ะ
โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้มารับนะ
ค่ะ ตำเลยของมาเรียก
อ่ะ
ตำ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  ตำเสร็จแล้ว ใส่ถ้วยเลยตำส้มเสร็จแล้วค่ะ
โอเคค่ะตำส้มกี่บาทคะ
หนึ่ง เออ
เท่าไหร่
ห้าสิบบาท
<laughs>
เฮ้ยได้ตั้งหนึ่งพัน
ไม่ต้องทอนให้ทิป
นี่ตำส้มนะคะมีแต่สีส้ม
<laughs> งั้นต่อไปมีตำอะไรอีก
เขาคงได้กินเงิน น่ากลัวแหละ จบคลิป
อ่าจบ
เพราะว่าอะไร แคชเชียร์ร้องเอง
จบคลิป
จบคลิปเพราะว่าอะไร
ลุงจบยัง
อ่าจบแล้ว
จบคลิปเพราะว่าอะไร
โอเคขอนอนห่มผ้าห่มหน่อย หนูกลัว
เพราะว่าแคชเชียร์เพราะว่าแคชเชียร์ดังเองใช่ไหม
ช่วยหน่อยขอหน่อย
อะไรอันนี้อ่ะเอาไป
กลัว